นโยบายที่เราทำก็สอดคล้องกับการที่จะ make sure เนี่ยว่า smooth take off เนี่ยแต่หลังจากนั้นน่ะ smooth take off แล้วเนี่ยแล้วจะทำยังไงอ่ะให้มันไปได้อย่างยั่งยืน เพราะระดับหนี้ครัวเรือนเราเนี่ยตอนนี้สูงและสูงในอยู่ในระดับที่ไม่ยั่งยืน อยากจะเห็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยกลับมาอยู่ระดับที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แต่อย่างที่เรียนเนี่ยการกลับมาสู่ตรงนั้นเนี่ยต้องใช้เวลา และต้องทำอย่าง ถูกต้องบ้านเราเองเนี่ยตัวลงตัวเลขก็ฟ้องอยู่แล้วนะว่าความเสี่ยงของเราจากเรื่องของกระแสโลกร้อนเนี่ยมหาศาลทำยังไงให้การตัดสินใจของธนาคารพาณิชย์ในการปล่อยสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยคำนึงถึงนะฮะเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น คือเราได้ทำนะฮะเรื่องของ Prompt Pay ที่เป็นเรื่องของการดูเรื่องของรายย่อยนะฮะ next shot ก็คือดูเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะฮะผ่านโครงการของ Prompt Biz แต่ทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้คิดว่าเป็นเป็นเรื่องของการปู infra นะต่างๆ เพื่อจะสร้างโอกาสนโยบายที่เราทำก็สอดคล้องกับการที่จะ make sure เนี่ยว่า smooth take off เนี่ยแต่หลังจากนั้นน่ะ smooth take off แล้วเนี่ยแล้วจะทำยังไงอ่ะให้มันไปได้อย่างยั่งยืน อันแรกเลยเนี่ยที่จะต้องทำ เป็นเรื่องระยะยาวหน่อย แต่จำเป็นก็คือเรื่องของหนี้ครัวเรือนนะฮะเพราะระดับหนี้ครัวเรือนเราเนี่ยตอนนี้สูงและสูงในอยู่ในระดับที่ไม่ยั่งยืน ดังนั้นถ้าเราอยากจะให้ไอ้เครื่องระบินของเราเนี่ยไปได้อย่างตอนนี้แล้วไม่และไม่และยั่งยืนได้เนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องของหนี้ครัวเรือน ก็ต้องเอาระดับหนี้ครัวเรือนเนี่ยกลับมาอยู่ในระดับที่มันยั่งยืนกว่า ถามว่ามันจะแก้ได้เร็วไหมคำตอบสั้นคือไม่เกณฑ์สากลที่เขาใช้กันนะฮะแต่อีกอะมันไม่ได้เป็นตัวเลขที่แบบโอ้โหมันมันเป๊ะๆอะไรขนาดนั้นนะก็คืออยากจะเห็นหนี้ครัวเรือนเนี่ยกลับมาอยู่ระดับที่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี แต่อย่างที่เรียนเนี่ยการกลับมาสู่ตรงนั้นเนี่ยต้องใช้เวลา และต้องทำอย่าง ถูกต้องความหมายคือทำแบบครบวงจร ดูทั้งจากเรื่องของการก่อหนี้นะครับระหว่างคนที่มีหนี้และการแก้ไขปัญหาหนี้นะครับแล้วก็ต้องแก้ที่สำคัญเนี่ยแก้แบบถูกหลักการ ยิ่งซ้ำเติมมันเข้าไปใหญ่ มันมีหลายอย่างที่มันควรทำกับไม่ควรทำนะฮะ สิ่งที่ไม่ควรทำมีหลายอย่างมากนะฮะไอ้สไตล์แบบมาตรการแบบปูพรมไม่ตรงจุดไปสร้างไอ้สิ่งที่เราเรียกว่า moral hazard ไปสร้างแรงจูงใจที่ผิดไอ้ตัวเนี้ยจะทำให้การแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนเนี่ยและไม่สร้างภาระเพิ่มให้กับลูกหนี้ ความหมายคืออะไรมาตรการที่เราชอบใช้ก็คือไอ้พักหนี้ตอนพักกับฟังดูดี แต่เราก็ทราบดีว่าถ้าพักหนี้เนี่ยดอกมันยังวิ่งอยู่ในภาระหนี้เนี่ยมันไม่ลดลงมันก็พูน สิ่งที่เราต้องทำก็คือไปลดโอกาสการเข้าถึงสินเชื่อของของลูกหนี้ด้วย เช่น บางทีก็มีการพูดถึงแบบเอ้าไปลบข้อมูลเครดิตบูโรอะไรต่างๆ แล้วนอกจากเรื่องของหนี้ครัวเรือนที่ต้องกลับเข้ามาในระดับที่ยั่งยืนแล้วเนี่ย ถ้าเราจะไปได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยก็ของแน่ไอ้การเติบโตของเราเนี่ยมันต้อง มันต้อง green กว่าเดิม บ้านเราเองเนี่ยตัวลงตัวเลขก็ฟ้องอยู่แล้วนะว่าความเสี่ยงของเราจากเรื่องของกระแสโลกร้อนเนี่ยมหาศาลไม่ว่าจะดูจากเนี่ยง่ายๆเลยแรงงานเราหนึ่งในสามอยู่ในภาคการเกษตร โดนแล้งโดนท่วมก็ถูกกระทบ ส่งออกของเราที่อยู่ใน sector ที่จะไม่ค่อยเขียวที่มีอยู่เยอะนะประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยนะครับสิ่งที่เราทำนะตรงนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยเราก็เข้าใจว่า เราไม่ใช่หน่วยงานเดียวที่จะดูแลเรื่องนี้ แต่หน้าที่เราคือทำยังไงให้ภาคการเงินเนี่ยสนับสนุน เอื้อให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจที่มันยั่งยืนขึ้นเนี่ยจะทำได้ยังไงนะก็คือวาง infra หรือ building block อะไรต่างๆนะที่จะช่วยตรงนี้ เมื่อเดือนสิงหาเราก็ได้ออก directional paper ไปนะฮะที่เล่าว่าไอ้ building block เนี่ยมันมีอะไรบ้างทำยังไงให้การตัดสินใจของธนาคารพาณิชย์ในการปล่อยสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยคำนึงถึงนะฮะเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น internalize อะไรพวกนี้ เราก็จะมีการออกที่เราเรียกว่า standard practice industry handbook นะให้แล้วก็เดี๋ยวก็มีพวกการตรวจสอบ thematic exam ในเรื่องพวกนี้นะฮะในปีหน้า นอกจากนี้นะฮะเราก็ต้องมีการจัด taxonomy นะให้คนทราบว่าเออตอนที่พูดกันว่าอะไรมันคือเขียวอะไรมันคือ brown มันได้แยกกันได้ชัดนะครับที่เป็นมาตรฐานสิ่งที่ภาครัฐต้องทำก็คือปูนะฮะระบบนิเวศที่มันเอื้อให้ของใหม่ๆ มันเกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องของการวาง infra ใหม่ๆ อันเนี้ยใช่หน้าที่ของเราถ้าท่านนึกภาพนึกถึงคมนาคมใช่ไหมฮะสร้างถนนขึ้นมา ธุรกิจใหม่ๆอะไรมันก็เกิดขึ้น แต่ธุรกิจอะไรจะเกิดตรงไหน <laughs> นั่นไม่ใช่หน้าที่รัฐที่จะมาบอก อันนี้ของเราก็เล่นบทบาทนะฮะการที่จะสร้าง infra แต่ infra ฝั่งเราก็คือเรื่อง infra ฝั่งดิจิทัลนะฮะการเงินดิจิทัลเนี่ยนะฮะเพื่อจะเปิดนะฮะให้มันมีการสร้างโอกาสการเข้าถึงเนี่ยมากขึ้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เราก็ไม่ได้ล้าหลังนะฮะไม่ได้ล้าหลังถ้าถามที่ผ่านมานะฮะก็เราก็มีการทำเนี่ยระบบ PromptPay นะฮะทำเรื่องของ คิว อาร์ Code ซึ่งพวกนี้ก็ของที่เป็นอันดับนะฮะแรก ๆ ในอาเซียน และบางทีในเคสก็ในในในโลกซะด้วยซ้ำไป step ต่อไปก็ต้องต่อยอดจากเรื่องพวกนี้นะฮะอย่างเช่นเรื่อง payment เนี่ยก็จากทำ PromptPay มาในบ้านแล้ว ตอนนี้ก็ต้องพยายาม extend มันไปต่างประเทศ เราก็เลยปีที่แล้วนะฮะมีการทำลิงก์อันแรกของ Fast Payment System ของโลกนะครับระหว่างสองประเทศ ระหว่าง PromptPay ของเรากับ PayNow ของสิงคโปร์เดี๋ยวก็จะต่อไปประเทศอื่น ดูเรื่องเกี่ยวกับการต่อเชื่อมต่อกับมาลงมาเลอะไรต่างๆ เรื่อง คิว อาร์ Code Cross Border Payment เราก็เป็นประเทศที่มีลิงก์พวกนี้มากที่สุดในอาเซียนนะครับแล้วเราก็มีโครงการ mBridge ที่กำลังดูเรื่องของการที่จะใช้เทคโนโลยี ดี แอล ที เนี่ยนะครับมาช่วยในเรื่องของการทำ cross border payment ต่างๆ คือเราได้ทำนะฮะเรื่องของ PromptPay ที่เป็นเรื่องของการดูเรื่องของรายย่อยนะฮะ next shot ก็คือดูเรื่องของ เอส เอ็ม อี นะฮะผ่านโครงการของ PromptBiz แต่ทั้งหมดเนี่ยอยากจะให้คิดว่าเป็นเป็นเรื่องของการปู infra นะฮะต่างๆ เพื่อจะสร้างโอกาสนะฮะเราก็ได้ออก paper นะฮะไอ้เรื่องภูมิทัศน์การเงินใหม่นะฮะที่พูดถึงสิ่งที่เราอยากเห็นในฝั่งดิจิทัลเนี่ยก็คือมีเรื่องของ Open Infra Open Data แล้วก็ Open Competition ซึ่งโจทย์หลักๆอย่างที่เรียนเนี่ยคือเพื่อสร้างนะฮะโอกาสใหม่ๆ ให้มันเกิดขึ้น คือในการดำเนินทั้งหมดเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยคือเราต้องดูแลเรื่องของความสมดุล นะของแต่ละอย่างไอ้ตอนที่เราพูดถึงเรื่องไอ้ smooth take off เรื่องของนโยบายการเนี่ยก็ต้องดูแลเรื่องของสมดุลระหว่างการรักษาการฟื้นตัวของเศรษฐกิจควบคู่ไปกับการดูแลเรื่องของเงินเฟ้อมันก็ต้อง balance กันนะฮะตลอด เรื่องของหนี้ครัวเรือนก็เช่นเดียวกันจะทำแบบสุดโต่งก็ไม่ได้ นึกภาพการที่จะดูแลเรื่องหนี้ครัวเรือนอันหนึ่งที่ต้องดูก็คือเรื่องของการปล่อยหนี้ใหม่ แต่ถ้าเราไปเข้มนะฮะเรื่องของการปล่อยหนี้ใหม่ในช่วงที่มันมีโควิดอย่างเงี้ยคนก็จะเข้าถึงสินเชื่อไม่ได้เลยไอ้นี่ก็เช่นเดียวกันมันก็ต้อง balance หาจุดสมดุลเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ต่างกันนะฮะ ทำเร็วเกินไปโดยเฉพาะ เอส เอ็ม อี ของเรานะฮะก็จะมีปัญหาในการปรับตัวทำช้าเกินไปต้นทุนในการปรับตัวก็จะสูงเกินไปก็ต้องหาจุดสมดุลเรื่องดิจิทัลก็เช่นเดียวกันนะครับต้องหาจุดสมดุลระหว่างของใหม่ๆสร้างนวัตกรรมสร้างโอกาสอะไรต่างๆแต่ก็ต้องดูเรื่องของความเสี่ยงนะฮะเพื่อจะหาสมดุลตรงนี้